Garmin Fenix หก ProSolar นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขึ้นสถานะการชาร์จไฟที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จไฟอยู่นะครับ แล้วก็ กินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับ อันนี้จุกยางปิดของลูกค้านะครับ การชาร์จก็ไม่ได้จับที่สายชาร์จนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จของลูกค้านะครับ ตอนแรกที่ ไม่สามารถชาร์จไฟเข้าแล้วก็เปิดเครื่องได้ตามปกตินะครับ อันนี้ ถอดสายชาร์จนะครับ นี่ฮะ ถอดสายชาร์จ เครื่องก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ จุดชาร์จของลูกค้าไม่ได้มีปัญหานะครับ การสั่นคลอนที่ตรงนี้ก็ ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ ก็ซึ่งเป็นสาเหตุ ที่ลูกค้าบอกว่าอาจจะชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ตรงนี้ก็นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะว่าเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็วางไว้ที่บนมือนะครับ ปุ่มย้อนกลับนะครับ ปุ่มเลื่อนลง นะครับ เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนลงมาหาที่วัด อัตราการเต้นหัวใจนะครับนี่นะฮะสามารถวัดได้ตามปกตินะครับ ขึ้นตอนนี้ขึ้น แปดสิบสาม แปดสิบสอง นะครับ ครั้งต่อนาทีนะครับ ก็สามารถทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในก็ได้นะครับนี่นะฮะ ก็มีวัดอัตราการเต้นหัวใจของลูกค้าที่ตั้งค่าไว้ให้แสดงผลนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ หลักๆสำคัญก็คือสายชาร์จของลูกค้าไม่ได้มีปัญหา แล้วก็ จุดชาร์จไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็ต่อสายชาร์จนะครับนี่นะฮะขึ้นสถานะการชาร์จ กินกระแสไฟชาร์จตามปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหา ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ